อิสยาห์บทที่ 30 วิบัติแก่ลูกหลานที่กบฏพระยาเวห์ตรัสดังนี้ ผู้วางแผนงานแต่ไม่ใช่ของเรา ผู้ทำสนธิสัญญาแต่ไม่ใช่ตามความประสงค์ของเรา เพื่อเพิ่มบาปซ้อนบาป พวกเดินทางไปยังอียิปต์โดยไม่ได้ปรึกษาเรา เพื่อจะไปลี้ภัยในการคุ้มครองของฟาโรห์ และจะหาที่กำบังใต้ร่มเงาของอียิปต์ เพราะฉะนั้น การคุ้มครองของฟาโรห์จะกลายเป็นความอายของเจ้า และที่กำบังใต้ร่มเงาของอียิปต์จะกลายเป็นความขายหน้าของเจ้า เพราะแม้ว่าพวกเจ้านายของเขาอยู่ที่โคอัน และบรรดาทูตของเขาไปถึงฮาเนส ทุกคนได้รับความอับอายโดยชนชาติหนึ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเขา ซึ่งไม่ได้นำความช่วยเหลือหรือประโยชน์มาให้ นำแต่ความอายและความขายหน้า ไปตามแผ่นดินแห่งความลำบากและแสนระทม ที่ซึ่งนางสิงโตและสิงโตตัวผู้ออกมา ทั้งงูกระบะและงูแมวเซา เขาทั้งหลายบรรทุกทรัพย์สมบัติของเขาบนหลังลาและบรรทุกทรัพย์สินของเขา บนโหนกอูฐไปยังชนชาติหนึ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเขา เพราะว่าความช่วยเหลือของอียิปต์นั้นไร้ผลและเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกเขาว่าราหับ ที่นั่งเฉย บัดนี้จงไปเถอะ และเขียนลงบนแผ่นจารึกต่อหน้าเขา และบันทึกไว้ในหนังสือ เพื่อว่าในเวลาข้างหน้าที่จะมาถึง มันจะเป็นสักขีพยานตลอดไป เพราะว่าเขาเป็นประชาชนที่กบฏ เป็นลูกหลานที่พูดปด เป็นลูกหลานที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ พวกเขากล่าวกับผู้ทำนายว่า อย่าเห็นเลย และกล่าวกับผู้พยากรณ์ว่า อย่าพยากรณ์สิ่งที่ถูกต้องแก่เรา จงพูดแต่สิ่งราบรื่นกับเรา จงพยากรณ์มายา จงไปเสียให้พ้นทาง จงหันออกไปจากวิถี อย่าทำให้เราเผชิญกับองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลอีก เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าดูหมิ่นถ้อยคำนี้ และวางใจในการบีบบังคับและการทุจริต และพึ่งอาศัยสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นความบาปนี้จะเป็นแก่เจ้า เหมือนรอยแยกโผล่ออกมาจากกำแพงสูงที่กำลังจะพัง ซึ่งจะพังลงอย่างปัจจุบันทันด่วนในพริบตาเดียว มันจะพังเหมือนภาชนะของช่างปั้นหม้อที่พังไป เมื่อถูกทุบให้แตกอย่างไม่ปราณี โดยไม่พบชิ้นส่วนของภาชนะที่แตก พอที่จะตักไฟจากข้างเตา หรือใช้ตักน้ำจากบ่อเก็บน้ำ เพราะพระยาเวห์องค์เจ้านายคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการหันกลับและหยุดนิ่ง เจ้าทั้งหลายจะรอด การเงียบสงบและการไว้วางใจจะเป็นกำลังของเจ้า แต่เจ้าก็ไม่ยอมทำตาม และเจ้าทั้งหลายว่า ไม่เอา เราจะขี่ม้าหนีไป เพราะฉะนั้นพวกเจ้าก็จะหนีไป และว่าเราจะขี่ม้าเร็วจัด เพราะฉะนั้นผู้ใดตามเจ้าจะเร็วจัด คน 1,000 จะหนีเพราะคำขู่ของคนเดียว เจ้าทั้งหลายจะหนีเพราะคำขู่ของ5 คน จนกระทั่งพวกเจ้าจะเหลือเป็นเหมือนเสาธงบนยอดเขา เหมือนธงสัญญาณบนเนิน เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงรอคอยที่จะเมตตาท่าน เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงลุกขึ้นเพื่อกรุณาพวกท่าน เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม ทุกคนที่รอคอยพระองค์ก็เป็นสุข ประชาชนผู้อยู่ในซิโยน ผู้อาศัยในเยรูซาเล็ม ท่านจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป พระองค์จะทรงกรุณาต่อเสียงร้องทูลของท่านอย่างแน่นอน เมื่อพระองค์ได้ยิน พระองค์จะทรงตอบท่าน แม้องค์เจ้านายประทานขนมปังแห่งความยากลำบาก และน้ำแห่งความทุกข์ใจแก่พวกท่าน ถึงกระนั้นบรมครูของท่านจะไม่ซ่อนตัวอีก แต่ตาของท่านจะเห็นบรมครูของท่าน และเมื่อท่านหันไปทางขวา หรือหันไปทางซ้าย หูของท่านจะได้ยินคำจากข้างหลังท่านว่า นี่เป็นหนทาง จงเดินในทางนี้ แล้วท่านจะละทิ้งรูปเคารพสลักอาบเงินของท่าน และรูปเคารพหล่อชุบทองคำของท่าน ท่านจะกระจายมันไปอย่างของไม่สะอาด และท่านจะกล่าวกับมันว่าไปให้พ้น และพระองค์จะประทานฝนแก่เมล็ดพืช ซึ่งท่านหว่านลงในดิน และประทานข้าวที่เป็นผลผลิตของดิน ข้าวจะอุดมและบริบูรณ์ในวันนั้น ฝูงปศุสัตว์ของท่านจะกินอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ และโคกับลาที่ใช้ทำนาจะกินอาหารอย่างดี ซึ่งฝัดด้วยพลั่วและส้อมซัด และบนภูเขาสูงเด่นทุกลูก กับบนเนินสูงทุกเนินจะมีลำธารที่มีน้ำไหลในวันที่มีการฆ่ากันใหญ่ เมื่อหอคอยพังลงยิ่งกว่านั้นแสงของดวงจันทร์จะเหมือนแสงของดวงอาทิตย์ และแสงของดวงอาทิตย์จะสว่างเป็น7เท่า เหมือนอย่างแสงสว่างของ7วันในวันที่พระยาเวห์ทรงพันรอยแผลชนชาติของพระองค์และรักษารอยช้ำของเขาที่พระองค์ทรงตีนั้น นี่แน่ พระนามของพระยาเวห์มาจากที่ไกลร้อนไปด้วยความกริ้วของพระองค์กับควันทึบที่ลอยขึ้น ริมพระโอษฐ์ของพระองค์เต็มด้วยพระพิโรธและพระชิวหาของพระองค์เหมือนไฟเผาผลาญ พระปัสสาสะของพระองค์เหมือนลำธารที่ท่วมท้น ซึ่งท่วมสูงถึงลำคอ เพื่อจะปัดร่อนบรรดาประชาชาติด้วยตะแกรงร่อนในการทำลาย และจะใส่บังเหียนที่ขากรรไกรของชนชาติทั้งหลายเพื่อพาไป พวกท่านจะมีบทเพลงเหมือนอย่างคืนที่มีเทศกาลเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ และมีใจยินดีเหมือนอย่างคนที่เดินตามเสียงขลุ่ยเพื่อไปยังภูเขาของพระยาเวห์ถึงพระศิลาของอิสราเอล และพระยาเวห์จะทรงทำให้คนได้ยินพระสุรเสียงทรงพลังของพระองค์ และจะทรงทำให้ได้เห็นพระกรของพระองค์ที่ฟาดลงด้วยความกริ้วอย่างเกรี้ยวกราด และด้วยเปลวเพลิงเผาผลาญรวมทั้งฝนตกหนักกับพายุและลูกเห็บ คนอัสซีเรียจะสยดสยองด้วยพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระองค์จะทรงโบยตีด้วยไม้ของพระองค์ และทุกจังหวะของไม้เรียวที่ใช้ลงโทษซึ่งพระยาเวห์ทรงหวดลงบนตัวเขาจะเข้ากับเสียงรำมนาและพิณเขาคู่และพระองค์จะทรงต่อสู้เขาในสงครามด้วยพระหัตถ์ที่กวัดแกว่ง เพราะที่สำหรับเผาก็จัดไว้นานแล้ว เตรียมไว้สำหรับพระราชาเชิงตะกอนก็ลึกและกว้างพร้อมด้วยไฟและหินมากมายพระปัสสาสะของพระยาเวห์เหมือนธารกำมะถันที่จุดมันให้ลุก